วันนี้เราจะมาทำนายดวงชะตาของท่านที่เกิดในราศีตุลพิจิกธนูว่าสามราศีนี้จะเป็นอย่างไรหลายคนเนี่ยอยากจะฟังเหลือเกินนะครับว่าดวงชะตาวาสนามันจะเป็นอย่างไงอยากรู้เจาะลึกนะครับซึ่งผมทำไปหลายคลิปแล้วแต่คลิปนี้ก็เป็นอีกตำราหนึ่งซึ่งไม่ซ้ำครับแล้วก็มีความแม่นยำเชื่อถือได้มาบอกกับท่านนะครับทั้งสามราศีตุลพิจิกธนูสามราศีนี้จะเป็นอย่างไรก่อนอื่นเลยครับกดถูกใจแล้วก็กดแชร์ให้กับkritconfirmด้วยจะกราบขอบพระคุณมากเลยนะครับการกดแชร์นั้นก็แทนค่าครูแล้วก็แทนกำลังใจที่มอบให้กับคอนเฟิร์มนะครับท่านใดที่กดหนึ่งแชร์ก็ขอให้ร่ำรวยครับท่านใดกดสองแชร์ก็ขอให้เป็นเศรษฐีครับท่านใดกดสามแชร์ก็ขอให้เป็นมหาเศรษฐีนะครับตรงนี้กราบขอบพระคุณทุกท่านในความเมตตาที่กดไลค์กดแชร์ครับฝากกดติดตามกด subscribe กดเห็นโพสต์ก่อนกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับkritconfirmด้วยตรงนี้จะกราบขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคนที่เกิดในราศีตุลเป็นชายท่านว่าจะเป็นคนที่อาภัพวาสนานิดหนึ่งนะทำดีแล้วคนอื่นไม่ค่อยเห็นทำคุณคนไม่ค่อยขึ้นครับแต่เป็นหญิงเนี่ยเขาบอกวาสนาดีจะได้สามีที่มีทรัพย์ลักษณะประจำตัวคนที่เกิดในราศีตุลนะครับเป็นคนพูดจาไพเราะเอาอกเอาใจต่างเพศดีมีนิสัยซื่อตรงรักความจริงเป็นคนที่โกหกคนไม่ค่อยจะเป็นนิสัยดีครับแต่ข้อเสียนิดนึงคือชอบคบคนนิสัยไม่ค่อยดีจึงมักถูกเพื่อนฝูงเอาเปรียบอยู่ตลอดนะครับเป็นคนมีทรัพย์แน่นอนครับแต่ข้อเสียคือเป็นคนที่เก็บเงินไม่อยู่นะครับเป็นคนที่มีเงินเข้ามาตลอดแต่มีเท่าไหร่ก็หมดไปคนใกล้ตัวคนรอบข้างนะครับข้อเสียคนราศีตุลนั้นก็คือชอบทำอะไรตามใจตัวเองครับแต่ชีวิตนี้ไม่ต้องกลัวลำบากต่อไปสบายแน่นอนมีคนอุ้มชูดีแต่ในช่วงวัยกลางคนอาจจะลำบากเล็กน้อยนะครับมักถูกเพื่อนฝูงหักหลังต้มโกงเอาดวงนี้ถ้าฝักใฝ่ไปทางศาสนาขายของเกี่ยวกับศาสนาความเชื่อจะดีมากๆเลยนะครับคนที่เกิดในราศีตุลมีผิวเนื้อสองสีไม่ขาวนักไม่ดำจนเกินไปจึงจะต้องโฉลกนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นคนผิวขาวจัดๆจะมีวาสนาน้อยแต่คบคนผิวขาวจะดีคนราศีตุลมีบุตรชายก่อนดีมีบุตรหญิงก่อนมักเสียญาติผู้ใหญ่ที่เคารพรักหลังจากที่บุตรสาวเกิดไม่นานนะครับเป็นชายท่านว่ามักชอบคบค้าสมาคมกับคนที่ต่ำกว่าทั้งยศถาบรรดาศักดิ์ฐานะหรือรูปร่างจะมีคู่ครองปากจัดมีปากเสียงทะเลาะกับคู่ครองอยู่เป็นประจำเป็นหญิงท่านว่าดีจะมีวาสนาสูงเป็นแม่ศรีเรือนและความเป็นระเบียบเรียบร้อยจะมีความสุขและใจบุญครับสำหรับคนที่เกิดในราศีพิจิกเป็นคนที่เกิดในเดือนสิบสองคนไทยเขาเรียกว่าดาวลูกไก่แต่หลักสากลใช้ดาวแมลงป่องเป็นชายท่านว่ามีสติปัญญาดีเป็นหญิงท่านว่าเป็นคนมีวาสนาใจบุญครับลักษณะประจำตัวคนที่เกิดในราศีพิจิกนะครับเป็นคนที่เกิดมาค่อนข้างจะดีมีวาสนานะเขาเรียกว่าสุขกายสบายใจไร้ความทุกข์ยากครับแต่มักจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพคอยเบียดเบียนอยู่ตลอดเวลานะครับเป็นคนมีวาสนาดีครับมีสติปัญญาหาเลี้ยงตัวเองได้สบายใครๆก็รักใคร่นับถือนะครับแต่มักจะเป็นคนเย่อหยิ่งถือตัวมากมีอำนาจมักลืมตัวพูดจาไม่สู้จะเรียบร้อยนักถ้าเป็นผู้หญิงก็จะพูดเหมือนผู้ชายถ้าเป็นผู้ชายก็จะออกแนวห้าวๆหน่อยนะครับแต่ต้องระมัดระวังเรื่องของคำพูดเรื่องของความใจร้อนเรื่องของการพูดจาที่ค่อนข้างจะโผงผางจึงทำให้มีศัตรู มากนะครับดวงคนที่เกิดในราศีพิจิกทำอะไรก็จะเด่นในวงสังคมในวงงานนะฮะจึงมักจะมีคนยกย่องสรรเสริญแต่ก็มีคนหมั่นไส้คอยเลื่อยขาเก้าอี้คอยให้ร้ายลับหลังอยู่เป็นประจำครับอันหนึ่งคนที่เกิดในราศีนี้นะฮะมีผิวเนื้อดำแดงจึงจะดีครับมักจะมีผู้อุปถัมภ์ค้ำชูคบคนผิวเนื้อเดียวกันจึงจะดีนะครับมีบุตรหญิงก่อนจึงจะดีถ้ามีบุตรชายก่อนมักเลี้ยงยากนะครับศัตรูคนที่เกิดราศีพิจิกมักเป็นคนผมหยักโศกผมหยิกเป็นชายถ้าว่าจะมีคู่ครองปากจัดขี้หึงหวงมักไม่ค่อยมีความสุขทางเพศเมื่ออยู่กันไปนานๆนะครับเป็นหญิงท่านว่ามักมากในกามเป็นคนที่ภายนอกสุภาพแต่จริงๆแล้วค่อนข้างจัดเซ็ตจัดพอสมควรนะฮะแต่เป็นคนขี้เบื่อครับเบื่ออะไรซ้ำซากจำเจแต่ถ้ามีอะไรตื่นเต้นแบบแปลกๆใหม่ๆนี่สุดใจขาดดิ้นจริงๆแต่คนที่เกิดในราศีพิจิกนี้นะฮะมักมีฐานะการเงินดีมีความสุขเฉพาะทางกายแต่จะทุกข์ใจเรื่องคนอื่นอยู่เป็นประจำครับสำหรับท่านที่เกิดในราศีธนูหรือคนที่เกิดในเดือนอ้ายเดือนหนึ่งนะครับสากลใช้เป็นดาวรูปธนูนะครับเป็นชายจะเป็นคนที่มีสติปัญญาดีฮะเป็นหญิงท่านว่ามีวาสนาดีใจบุญนะครับลักษณะประจำตัวคนที่เกิดในราศีธนูเป็นคนชอบตามใจคนอื่นเป็นคนที่คิดอะไรก็แล้วแต่แต่สุดท้ายแล้วชอบให้คนอื่นตัดสินใจเป็นคนที่ลึกๆไม่ค่อยมีความเชื่อมั่นตัวเองถึงแม้จะแสดงออกเป็นคนเชื่อมั่นเป็นคนที่เอาใจตัวเองก็เถอะแต่สุดท้ายแล้วใช้คำพูดความคิดคนอื่นตัดสินใจอยู่เป็นประจำเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมีความเป็นตัวของตัวเองให้มากกว่านี้แล้วก็ต้องเชื่อมั่นตัวเองมากกว่านี้นะครับแต่ข้อดีของคนราศีธนูคือเป็นคนที่ใจคอเยือกเย็นนะครับมีคุณธรรมมีศีลธรรมมากเป็นคนโอบอ้อมอารีสงสารและเมตตาคนอื่นนะครับจริงๆเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยเอาใจใส่ตัวเองเรียกได้ว่าความคิดตัวเองเนี่ยไม่สนครับแต่ชอบสนความคิดคนอื่นความสุขของคนราศีธนูเป็นความสุขที่คนอื่นพิมพ์คนอื่นพูดคนอื่นคิดแต่ความสุขตัวเองนะไม่ทำสมมติสิ่งนี้เป็นความสุขเลยอยากทำมากๆเลยไม่ผิดศีลธรรมอะไรด้วยแต่คนอื่นบอกว่ามันกระจอกมันไม่ดีมันห่วยไม่ทำครับคนที่เกิดราศีธนูนะฮะมักเกิดที่หนึ่งไปได้ดีอย่างที่หนึ่งเป็นคนมีสติปัญญาดีแต่เป็นคนที่บางครั้งเกียจคร้านนะครับเป็นคนเจรจาเชื่อถือได้แต่มักไม่เป็นตัวของตัวเองนะครับอันหนึ่งคนเกิดในราศีธนูเป็นคนที่มีผิวขาวเหลืองจึงจะดีนะครับรูปร่างสันทัดถือว่าดีมากเลยนะครับคบคนผิวเนื้อดำแดงจึงจะดีมีบุตรชายก่อนดีมากครับมีบุตรสาวก่อนอาจจะไม่สู้ดีนักนะครับศัตรูเป็นคนรูปร่างเล็กผมหยิกหย่อยเป็นชายถ้าว่าจะมีวาสนาดีมีฐานะปานกลางสติปัญญาดีมากครับเป็นหญิงจะเป็นคนที่จิตใจดีจิตใจบุญกุศลแต่เป็นคนที่อยู่นิ่งกับที่ไม่ได้นะครับมักพเนจรไม่อยู่ในถิ่นที่ตนถือกำเนิดนะครับพูดจาไพเราะสมเป็นแม่ศรีเรือนแต่มีสามีชอบมีกิ๊กหรือชอบหาเศษหาเลยนอกบ้านเป็นลักษณะนี้ครับฝากทุกท่านกด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้กับกิจคอนเฟิร์มด้วยจะกราบขอบพระคุณมากๆนะครับอย่าดูดวงกับ kritconfirm หลังจบคลิปนี้โทร หนึ่ง เก้า ศูนย์ หนึ่ง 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 สอง สาม ศูนย์ ย้ำนะครับ หนึ่ง เก้า ศูนย์ หนึ่ง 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 สอง สาม ศูนย์ ครับฝากรายการ kritconfirm ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยกราบขอบพระคุณครับ ท่านใดที่อยากสั่งซื้อนาฬิกากฤษคอนเฟิร์ม Billionaire Watch ไอ เอฟ เก้าเก้าเก้า นะครับ ต้องบอกว่านาฬิกานี้นะครับ ดีนอกและก็ดีในครับ ต้องบอกว่ามาจากประสบการณ์สะสมนาฬิกา แล้วก็ความชอบนาฬิกามากว่า สิบ ปีของผมครับ การออกแบบนะครับเป็นรูปถังเบียร์นะครับ เป็นสี rose gold นะครับ ที่สำคัญเลยนะครับ ท่านจะเห็นหมุดนะฮะ จะเป็นรูปดาว สิบ ดวง ก็หมายถึงว่าท่านจะทำการอะไรจะโชคดีในทุกทิศทุกทาง จะไปทิศไหนก็จะมีแต่โชคลาภและก็ความเป็นมงคลนะครับเพราะว่ามาจากตำแหน่ง สิบ ทิศเลยครับ ตรงตำแหน่ง หก นาฬิกานะครับ ยังมีกังหันแชกงหมิว มันจะหมุนขึ้นตลอดเวลานะครับ หมายถึงชีวิตท่านจะไม่มีวันตกต่ำครับ แล้วก็จะร่ำรวยจะขึ้นตลอดไม่มีคำว่าลงครับ ข้างในนะฮะท่านดูโครงครับ จะมีลักษณะเหมือนกับแมงมุมนะครับ แมงมุมนั้นเมื่อกางใยแล้ว สิ่งมีชีวิตหรืออะไรก็ไม่สามารถออกไปได้ เพราะฉะนั้นครับเมื่อปั่นเงินเรียกเงินแล้ว เมื่อท่านรับเงินเงินก็จะเข้าอย่างเดียวไม่ออกออกยากนะครับ ที่สำคัญนะฮะด้านหลังยังมีคาถาเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือนะครับเป็นหัวใจคาถาเงินล้าน และพร้อมกันนั้นยังปลุกเสกหนึ่งร้อยแปดจบด้วยคาถาเงินล้านนะครับต้องบอกว่าดีนอกดีในครับทั้งระบบนาฬิกานั้นเป็น automatic ไม่ต้องใส่ถ่านนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับใช้ออกงานสังคมได้ แล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันได้เพราะกันนั้นยังเป็นเครื่องรางเครื่องนำโชคที่ออกแบบให้ถูกหลักความเป็นมงคลต่างๆโดยหมอกฤษคอนเฟิร์มเองเลยทีเดียวผมคัดสรรรูปแบบแล้วก็เลือกรูปแบบอย่างดีที่สุดมาให้กับตัวท่านเลยนะครับราคาเรือนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับสนใจก็ติดต่อเข้ามาในแฟนเพจในข้อความสั่งจองสั่งซื้อได้เลยฮะพร้อมส่งเลยนะครับ